ไล่ปีมาเวลาใหญ่จนลูกได้เติบยัง บ่ได้ไปย่องเยี่ยมจ่าเบาต่อบากลวีลูกเจ้าฟ้า นั่นหากเป็นบุตรฉัน ความสัมพันธ์ความหักหักห่างไกลกันยืน เกิดมีความสุขล้นลูกใต้ตนได้เป็นใหญ่ แม่นผู้ใดก็ย้อนยานเก่งข่าวทั่วนคร พระราชาของเดือดร้อนย้อนว่าตัวของฉัน แนวหัวใจมีแผลปวดระบมขมแค้น เอาลูกแทนเธอคันสับกันความเพียร เอาแก่นคำมาเพียงผู้เป็นลูกเจ้าฟ้ามาเป็นข้าแห่งฉัน พยายามกีดกันอนาคตของบา บ่หัวซาสายามกะตามตามมันแล้ว พี่น้องเอ้ย เว้ามากไปกะสาใจไปกะซะ เอาลูกขององค์หญิงวันวิสามา ใส่ว่าตายจากยังกี่เมีย มาลูกผู้ขาเนี้ยกูน่ะ กินสนุกอยู่สัง อยู่ในเวียงในบ้านได้เป็นไงเป็นโตคนนี้แม่ แต่เบิ่งจากหน่อยกะสิออกมาหาเอาเงินเอาคำมากอดมาฝากมาเลี้ยงแม่สักจักหน่อย สมัยผู้ขาสาใจข้าก็รับเกิดสาใจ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 
อีเฟือง มึงว่าพ่อหำแม่มึงมึงคือสิมีความสุขหลายเนาะอีผีบ้า
ป้าก็มีความสุขหลายมึงมึงชักบ่เพียง
นี่ยัง
เดินทางมาด้วยความแค้นแสนที่ที่โมโห
ลูกน่ะได้ไปแล้ว
โซที่ลงทางไล่ พ่อมันตายเมียน
โอ้ย
มันมากินมาไทยเท้าคนละวิ่งคักแน่
ลูกเลี้ยง
เมื่อต้องตายแท้แท้ วันนี้ดอกแน่นอน เอ้ย บักเว เอ้ย นี่เสรีพระเจ้าค่ะหลังนี่เป็นพระเจ้าค่ะ
ผู้ใดล่ะ
แม่นแล้วนี่น้องนี่แหละหลังนี่แหละเดี๋ยว
หม่อมสันตินำไปเยี่ยมพ่อไอ้พ่อแม่มันพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเบิ่งก่อนดีละ
เป็นเสียงคนมาเฮียนเฮาตรงนี้
เฮ้ย
ไปเบิ่งลูก
เออ
เฮียหลังนี้มีหมาอยู่วะ
หน่วย เฮียนคนเด้อ
นี่มันเฮียนนี่
มาถามหาหมายังไง
อ้าว
เอามันมันไผมันมาบอกว่าถูกก่อน
นี่มันเฮียนนี่เฟื่องกับบักเฮียมบ่วะ
แม่คุณเป็นไผ มาถามหาหมาอยู่นี่ไม่อยากกินสิ้นสักที
เออ เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึงก็รู้ แม่เราดิน้องฟังนี่ละ
ฮะ
แม่ที่สุด
เว้าที่หยังก็ถูกบ่ถูก
เฮ้ย
ว้าว ว้าวอีแม่ เอิ้นมาก็บ่เครียดดอกบักใจแท้แม่ลูกผู้ขามาต่อแม่
เนี่ย
โอ้ใช่กูกับมึงนะ
ฮะ
มึงไปปัดไปกวาดมองนั่งให้เพื่อนนั่งเร็วมองไหนบ่สะอาดมองไหนบ่อันนี้มึงปัดอ่อยบ่เด้อ
เออเออ
อดซ้อนแม่เอ้ยเบาหาอยู่จำจำคิดหอดที่ใดบ่ เอาอย่างมาตอนแม่กับว่าจัก ว้า อันนี้ ถวายบังคมเพคะของฉัน
เฮ้ยอย่ามาจับ จี้เดียดเลย นี่มันคืออีเฟืองมันบ่ฮะ
แม่นเจ้าค่ะ
แล้วบักนั่นนี่มันเป็นไผ่ฮะ
โอ้ยอันนั้นบางอย่างที่เราขอผู้ขาดอกเจ้าค่ะ
แล้วสูสองคนอีกเป็นอย่างกระบักแกนคำวะ
เป็นพ่อกับแม่มันตัว
เป็นพ่อแม่แล้วมันสิ มึงรู้ปะ บักแกนคำลูกของพวกมึง ขึ้นไปเอาความดีความชอบกับเสด็จปู่เสด็จย่า เสด็จพ่อเสด็จแม่ของกูเห็นไอ้กูขายหน้าพระชนะละมึงสอนลูกแบบไหนวะ มึงนี่ดิกูมาถาม
พ่อฉันยังมัน
มึงเอาอย่างป้อนมันมันชื่อมันใจไฟสูงนะ
ก็เอาของมาเลยเจ้าค่ะ
<laughs> มึงเอาเข่าป้อนมันมาจริงก็ไม่เอาขี้ในบ้านมันนะ บางนี่ก็คือกัน แต่ละมือก็เห็นอย่างมีจอมมีจอม
ว้าวบ่ออกปากบ่ได้
กูบอกแล้วอย่าให้กูสูน
หัวใจแม่แทบพัง บ่หูจักมารดา ลูกกาวมา น้ำตาอยู่
สะทุ
แล้วจะลอยไปลอยมา เก็บความน้ำ บ่เกิด
กูมาถามมึงดีๆบ่ได้แห่มึงมีหัวหน้าหัวน้ำตาวะ
ทำเฉยบ่รู้เรื่องฉันขอน้อมกล่าวอภัย สิลงโทษลูกให้สมใจทานคนละวี
มึงอย่าบอกตะปาเด็กอีเช้า
นั่งเฟื่องแปลงคำจา คมลา ยามว่า
เดี๋ยวกูเตะภาคสองภาคสามเลย
กราบลงเทียมตีนทา
อย่ามากราบกู
กราบ ลงเอียงตีนเท้าก่อนละวิ อภัย ให้เมตตาเพื่อเพีย อย่าทารุณคุกคาม ฉันขอลองอย่ากระทำลูกแม่
หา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 
อย่าจะเสียนะจ๊ะ
ลูกแม่เอ้ยมาที กูไม่เป็นลูกมึงตั้งแต่เมื่อไหร่งี้ฉันฮะ กูไม่เป็นลูกมึงตั้งแต่เมื่อไหร่ กูว่าเป็นลูกจัดจ้านคนใหม่คือมึงเหรอเว้ย มึงรู้ไหม
ลูกพญา เออ
นี่มันก็แม่เว้ยลูกพญาเอ้ยกูเป็นลูกพญาหน้ามือไปว่าเป็นลูกคนจัดจ้านพูดไม่รู้สูง นี่มึงจำไว้เนี่ย ว่าจะให้ลูกของมึงบักแกนคำขึ้นไปเสนอหน่อยกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ของอีกบริษัทคุณน้ำมะพร้าวเหยียบเบ้าให้มึงอีกแท้ไปไป
ไปวะดิ ท้าใจจริงๆเว้ย
เนี่ย โอ้ยถ้ากูถึงกินเขากูก็สิตายเท่านั้น
ว้า วันนี้แกนเข้าไปขายของบ่ท่านไม่แม่เฟือง
ถึงกินเขาก็เบิดเรื่องเบิดขึ้นไปกูก็ได้
แม่เฟืองคือสิดีใจเนาะแม่เนาะ แม่เฟืองครับ โอ้ พ่อเหี่ยมก็อยู่ตัวนี้แม่แม่เฟืองครับแกนข้ามไปขายของมาหิวเขาวหลายหลายครับแม่แม่มีหยังให้แกนข้ามกินบ่ครับ
มึงมาแล้วตีบักโต
แม่เป็นหยังครับแม่
มึงไปให้อย่างผิดใจองค์ชายคนละวิ ฮะ มึงไปเสนอหน้าในเพียงอะไรบ้างนะเป็นมึง
แกนข้ามบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเด้อล่ะครับแม่
มึงหู องค์ชายคนละวิมาตีมาขากูหันแน่นอน เป็นน้ำมันดิจ้า ฮะ มาอย่างผิดใจ
ตีลูกตีเต้าอย่างนั้น
บอกมาเลย บอกกูมา
แม่ครับ แกนข้ามไปขายผักที่ตลาด พระองค์เสด็จมาตลาดเห็นกันข้ามขายของอยู่เพิ่นเฮ็ดโตนมาเลยเหมาซื่อๆดอกครับแม่
กูบ่เสีย คันมึงมามึงไปขายผัก ใส่มันขายผักอยู่ใส่เอามาให้กูเดี๋ยวนี้ใส่มันมีใส่ บาดจิต ใส่มึงอีกบ่มึงใส่เอามาดิ มึงเอามาหาพ่อสิยาดมมึงเอามาให้พ่อดมสิสถานมา มันได้ส นี่ติ มึงอีไปติมึงอีไปติ
แก่นคำไม่ได้เสียงเลยครับแม่
มึงมองหากู จำคำกูไว้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึงหามเข้าไปในเวียงในวัง
ครับแก่นคำเจ็บครับ
ไปให้ในองค์ชายกรวีต้องคนว่าบอกในพระชัยอีกจำคำกูไว้
ฟัง คำจา มันดาเว้า ฟังคำจามันดาเว้าพ่อปานเอา ลูกเลี้ยง เพิ่น ยากก็ว่าบ่มีเงินมันขาดเขินย้อนว่าเล่น แม่เป็น อายบ่ยินตองเดนอ แม่นผมทำถูกต้อง เตือนเพิ่นในทางดีแม่พันนี้จะโมโห ด่าผมนอนเอิง คอย ยามผมถามกินข้าวยามใดแม่ก็ได้ มีตีนตอนปูปลา แม่นั่นนา เสียงไว้ เอามา ให้แต่เจียวบ่ บางวันผมแสบท้อง หิวอยากอาหารแม่นั่นพานหาผี ด่าโทษแต่คำ ผมอยากอายซุ้มเพื่อนไปโรงเรียนเขาเว้าใส่ ขอเงินแม่ก็บ่ได้ เสียใจแค้น อังมาโน เอ้ยผู้ฟัง
บ่เป็นหยังดอกลูกเอ้ย คันแม่สู้บ่หักกูนี่ล่ะสิเบิ่งสิเลี้ยงมึงเองแก่นคำ
ครับผม
ที่แล้วบักลาเมื่อใดกะตีตะขาดาแต่กันฟันปลาเลี้ยงเพียงแต่กันสู้กับมาลึงตึงตังจังสี่เลี้ยวเป็นสู้กินเก่ากินน้ำไปละบักหามเอ้ย
แกนคำบ่ท่านได้กินเขาเลยครับยาย
นั่นจังสั่นละแต่เรียกตัวเนาะตะเหลือมเนาะเอาจังสี่สละบ่กินอยู่นี่กระซางมันคุณก็จะหิวมากมันก็จะเหนื่อยแกข้ามกินบ่นั่นที่จังได เอาจังสี่ นั่นเห็นบ่ว่าเก็บข้ามบ่ได้กินเขาเพิ่นเอามาแล้วบ่ยากดอกลูกหลาเอ้ย เพิ่นเอามาแจกแล้วขอบคุณมากๆซาลาเปา เออเพิ่นเอามาให้ให้แกนข้ามกินน้ำขอบคุณหลายๆจ้าจ้าโอ้กูอยากมีอย่างสี่สมือดิ มาบ่ยากดอกลาแก่นคำเอ้ยไปเฮียนไม่ไงพูดเฮียนไม่ไงไปนั่งติดแอร์เย็นๆนี่จังหวัดจังหวัดสิบแปดสั้นสิบเก้าสั้นเป็นคอนโดหรูหราเปิดแอร์กินอย่างดีซ่าหมูหมูกระทะแก้วห่อนโอ้ยทุกอย่างนี่มากมายหลายอย่าง
โอ้ยใส่กันคุยเนาะซาบูแก้วฮอดหมูกระทะพะนะ แล้วเบิ่งจากซื่อๆเฮียนกับเซลกุ้งซัง
ยายฝอยยายเหลิมครับ
เออ
จังใด แก่นคำกับขอบใจยายหลายๆเด้อคันว่ามีผู้ยายแก่นคำกับจ้าสิอยู่จังใด
เออก็อยู่น้ำกันนี่แหละ
เรียบร้อย